สงสารใครดี
เอาใหญ่นะอานะ
นานๆได้แกล้งมันทีสนุกดีเหมือนกันนะ พี่ชาครับ อยากลงโทษพี่บุ๊คโกะตรงไหนลุยได้เลยนะคะ
เหมือนผมลงโทษตัวเองด้วยเลยพี่
คชากลัวลูกโป่งเหรอ
ใช่พี่
อ้าวมาเลยเข้ามาก่อนลูกหนึ่งมาก่อน เร็ว
จิ้มเลยใช่ไหม
จิ้มเลย
โอ้ย ตาดิเหรอ
ฮะ ดูอันตรายครับอันตรายอันตรายอย่าเลยอย่าเลยตรงเป้าเหรอตรงเป้านี่ฮะ ดูกระชากหัว ครับพี่ชาสักหน่อยสักเม็ดอีกสักใบสองใบ
ไม่ได้พูดเลย
ดีดีนะดีดีอันนี้ไม่ระเบิดนะเนี่ยเอาดีๆนะนี่ไส้ร่วงหมดเลยนะ เอาลูกหนึ่งให้ลูกหนึ่ง เอาเดี๋ยวอย่าเวียงอย่าเวียงอย่าเวียงเอามา เรียงมาเรียงมา มีอะไรอยากบอกพี่ปุ๊กโกะไหมมีอะไรอยากบอกพี่ปุ๊กโกะไหม เดี๋ยวดูขอโทษแล้วหนูจะจิ้มตรงไหนคะเนี่ย
โอ้โดนหน้าเลยนะ
ลืมตา ลืมตา โอ้ เสียวแทนว่ะน้องน้องค่อยๆค่อยๆหยอดไปแล้วไม่ต้องไปไปฟาดไปหรอก ดีๆหน้าพี่ก็แพงค่ะ
หน้าพี่ก็แพง
อะไรก็ได้อย่าให้โดนหน้า หน้าแพงจริงๆนะครับ